หมูหันหนังกรอบครับ สำหรับปีใหม่อากาศเย็นๆ นี่วิธีการคือเจาะรูไม้ไผ่เสียบใส่จั่งซี้ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกไว้ มัดใส่ขาหมู บ่ให้มันหย่อนครับ นี่เห็นบ่ รูไม้ไผ่ครับ นี่เพิ่งเอาขึ้นเตา 5 นาที เริ่มเหลืองแล้วนิดนึง สำคัญคือต้องทาน้ำมันตลอดครับ น้ำมันหนังมันนี่ เฮ็ดให้หนังกรอบ ครับ ก็ผ่านไป 10 นาที หนังเริ่มเหลืองตึงแล้วครับ ตอนนี้ย่างไอ้ล็อกที่สอง ย่างอันสูงก่อน ย่านมันไหม้ ค่อยๆ ย่างครับนี่ อันนี้ด้านที่เป็นกระดูก เริ่มเหลืองแล้วครับ แต่ว่าใช้เวลาพอสมควร น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วครับ แต่ว่านี่มันอากาศหนาว อากาศดี ใจเย็นๆ ย่างไปเย็นๆ ครับ แต่ถ้าอากาศร้อนนี่บ่ไหว คนสุกก่อนหมูพอดีครับ เบิ่งนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ด วิธีการง่ายๆ ครับ ผ่านไป 15 นาทีแล้วครับ นี่น้ำมันกำลังหยด ทางด้านนี้ก็กำลังตึงเลยครับ กับบรรยากาศหน้าหนาว ใส่ได้ครับ สำหรับผู้ใดกลับบ้านปีใหม่ก็เฮ็ดไปสู่พี่สู่น้องกินได้นะครับ นี่วิธีการเจาะรู เอาไม้ไผ่เสียบลวดมัด เจาะรูไม้ไผ่เสียบลวดมัด แล้วก็ล็อกตรงปาก
นี่สวัสดีครับ นอนหนึ่ง
ครับ ผ่านไป 2 ชั่วโมง ได้ที่แล้วครับ หนังตรงนี้กำลังกรอบแล้ว ด้านนี้เด้ ด้านนี้ อีกด้านหนึ่ง โอ้
สุกแล้วครับ
สุกแล้วครับ ด้านในนี่สุกแล้ว เหลือแค่
สุกแล้ว
เฮ็ดหนังให้กรอบ นี่ครับ เมนูรับลมหนาว ย่างอุ่นๆ แต่สงกรานต์อย่าไปเฮ็ดเด้อครับ คนย่างนี่สุกก่อนหมูแท้
สงกรานต์บ่แนะนำ
แซ่บๆ ครับพี่น้อง กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้ครับ เฮ้ย นี่ครับ น้ำฉ่ำๆ เลยครับ
ฉ่ำเลย กรอบ
เอาตัดเลย
อ่ะ เอาคีบฝั่งนี้นะครับ คีบ รบกวนคีบนะครับ
เห็นนะ ไม่ยาวเท่าไหร่
คีบนะครับ
โอเค เดี๋ยว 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 เอา หลุด
เออฮ้อนนิดนึง
โอเค โอ้ มา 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 นี่ครับ ชิ้นที่ตัดออกมาแล้ว นี่ครับ ฉ่ำๆ เลยครับ นี่ เบิ่งความกรอบ ป๊อกป๊อกป๊อกเลยนี่
นี่ อีกนิดนึงครับ
แซ่บๆ ครับพี่น้อง
พี่โชคครับ อันนี้ครับ นี่ มาเด็กน้อยก่อน
อันนี้ติดลวดหน่อยหนึ่ง ได้ปะ
นี่ นี่ไง
ตัดด้านพี่
จับไม้
โปจับไม้ไว้ เออ เอา
โปจับไม้ให้ อ่า นะลูก
โอ้ โอเค โอ้ นี่ครับ นี่จัดการไปแล้ว แซ่บๆ ครับ เดี๋ยวลองชิมนะครับ
โอเค
นี่ครับ ส่วนที่ตัดออกมา นี่ครับ เมนูต้อนรับลมหนาว เหลือส่วนหัวกับส่วนขา บ่ทันได้สุก บ่ทันได้กรอบปานใด เฮาก็
ครับ สุกแล้วแต่ยังไม่กรอบ
ใส่ไปอีกหน่อยหนึ่ง
แป๊บนึงนะครับ
ย่างใจเย็นๆ ครับ
อ่ะ ครับ แป๊บนึงนะ
สุกแล้วตา เดี๋ยวกำลังหั่นให้แป๊บหนึ่ง
อ่ะ ต้องเอาอันนี้ดีกว่า อ่ะ พี่โปแป๊บนึงนะ พี่โปแป๊บนึงนะครับ นี่ แต่คนจะหยำเลยวะนี่ แข็งดิ เอาอันนี้เนื้อ
เออ นั่นละ บริหารฟัน
โอเค อ่ะ เอาฟันไป เอาไป ไป อ่ะ พี่โปมา อ่ะ พี่โปมา อ่ะ พี่โป เอาเนื้อๆ พี่โป
เอามองหั่นง่ายๆ
ครับ นี่ไง
นี่ โอ้ย นี่ เนื้อติดข้างท้องมันตัวเนี่ย ตัวแซ่บเลยเด้นี่ นุ่ม นี่นุ่มเลยลูก
พี่โปต้องแทะเลยนะ
นุ่มกรอบมันเป็นกระดูกอ่อนลูก
นี่ กระดูกอ่อนลูก นี่ มาพี่โปอาจารย์มา จุ๊บ จุ๊บ อ่ะ แป๊บนึงลูก อีกชิ้นหนึ่ง
เอาเลยให้มันฉีกเอา
ขอบคุณครับ
นั่นน้ำจิ้ม
จิ้มเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด นี่ครับส่วนที่เหลือ จัดช่วงซี่โครง ซี่โครงไปแล้ว เหลือส่วนขากับส่วนหัวมันครับ